โครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขนาดความสูง 109 เมตร อิริยาบถทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดิน ด้วยสุวรรณพิงคาร มีจุดเริ่มต้นมาจากคุณถวัลย์เมืองช้าง ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัทเอเชียไฟน์อาร์ตจำกัด โรงหล่อ ที่มีความศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ชาตินักรบ ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถ และทรงกอบกู้เอกราชให้ชาติไทยแต่ครั้งอดีต และด้วยคุณถวัลย์เมืองช้างนั้น มีความเชี่ยวชาญด้านงานหล่อโลหะสำริดบรอนซ์เป็นวิชาชีพอยู่แล้ว จึงมีความสำนึกในการแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการริเริ่มโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อิริยาบถทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดิน ด้วยสุวรรณพิงคารขึ้นมา เพื่อให้เกิดเป็นสถานที่แห่งความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย ให้เยาวชนและประชาชนรุ่นหลัง ได้มีความสำนึกและรักแผ่นดินไทยสืบต่อไป วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเทิดพระเกียรติและบรมเดชานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งทรงประกาศอิสรภาพ กอบกู้เอกราช และกอบกู้ศักดิ์ศรีให้แก่ประเทศชาติ 2. เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 3. เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่จริง ให้แก่ประชาชนชาวไทย ตั้งแต่รุ่นปัจจุบันสืบทอดไปสู่อนุชนรุ่นต่อไป ให้เกิดความรักและความภาคภูมิใจในเกียรติประวัติ เกียรติภูมิ ศักดิ์ศรีของประเทศชาติและบรรพบุรุษ 4. เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งใหม่ของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง 5. เพื่อเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ 1. ส่วนของพระบรมราชานุสาวรีย์สามารถใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ 2. ส่วนของลานอิสรภาพ 109 ใช้เป็นลานเพื่อเป็นสถานที่จัดกิจกรรมของภาครัฐและเอกชน เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับประชาชนทั่วไป เป็นแหล่งสร้างรายได้จากการค้าขายสินค้าของชุมชน จะไม่มีการเก็บค่าเช่าสถานที่สำหรับคนในท้องถิ่นที่นำสินค้าภายในท้องถิ่นมาขาย เพียงเก็บค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำ ค่าไฟตามจริง ขั้นตอนการดำเนินงาน ระยะเวลาในการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช รวมทั้งหมด 4 พระองค์ หล่อด้วยโลหะสำริดหรือบรอนซ์ชนิดไม่เป็นสนิม ภายในกลวง มีความหนาและความมั่นคงเหมาะสม ออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ และมีวิศวกรรับรองตามมาตรฐานสากล ระยะเวลาในการก่อสร้าง 5-8 ปี ที่ตั้งโครงการ ลานอิสรภาพ 109 ตำบลสายทอง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ตามเส้นทางหลวงหมายเลข 32 สายเอเชีย กิโลเมตรที่ 44